ทำเองอะ อืม อืมเออ
โอ้โห
อืม
เยอะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเออโอ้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 
สวัสดีค่ะ
ถ้าเห็นหน้าก็กินข้าวและยัง
เออกินข้าวละบอ
กินข้าวเช้ากับหยัง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับวันนี้น้องเมย์สั่งของ มาส่งนะฮะไม่รู้ว่าเป็นอะไร โอ้ น้องเมย์สั่งอะไรมาเนาะเนี่ย มีกี่ชิ้นนะพี่ มีชิ้นเดียวขอบคุณครับ โอ้ เดี๋ยวนี้นี่ไม่ยอมแบบว่าเอาหน้าก้มลงบนบ่านะ FC
ไม่น่าไม่มีแล้วที่จะเอา
ไม่ค่อยละ
หน้าลงบ่าถ้าไม่ง่วง
ถ้าไม่ง่วงจริง
อันนี้จะแบบอยากจะ อย่างนี้ อยากจะตั้งคอซะเหลือเกิน
เหมือนคอเขาเริ่มแข็งแล้วนะฮะ เขาก็จะมองแม่ตลอดเลย
ก็ อยากจะตั้งคอแล้ว
อ่า อรุณสวัสดิ์ยามเช้าเวลาเขาทักทายเขาเจอกันตอนเช้าลูกก็ใช้คำว่าอรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
Good morning ครับ
ทักทายกัน Good morning ครับ Good morning ค่ะ เออ เออเออเชิงเออเออ ตอดเงาตอดเงา
อืมอืมอืมเอาสิเอาสิเอาสิ
เอาสิเอาสิเอาสิ
เอาสิเอาสิ
เออ
เอาสิ
ตั้งคอแล้วตั้งคอแล้ว
เอาสิ เอาสิ เอาสิสัก10 วิลูก
โอ้โห
5 วิลูก 5 วิลูก5 วิลูก
อันนี้เดือนครึ่งนะฮะ FC น้องๆเขา
5 วิลูก
มีความพยายามมาก
เมย์ก็ไปหาหมอเมื่อวานนะคะหมอก็นัดฉีดวัคซีนละ เดือนหน้าฉีดวัคซีนเลยครับ2 เดือนครับ คุณหมอบอกว่าเป็นวัคซีนที่ ไม่ มีไข้น้อยหรือไม่มีไข้เลย <laughs> แล้วก็มาอยู่ในตำแหน่งที่ สบายให้แม่ถือจับหัวให้
แก้มป่องเจ้าแก้มป่องแก้มป่อง
อะไรลูก ส้มปาก
ชมแคลชมแคล
ต้มแก้ว ทำเองอะ อืม อืมเอ
โอ้โห
อ อืม
เยอะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเออ โอ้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 
ง่วง
ง่วงแล้ว อย่าให้หนูทำเยอะ
อืมอืม ทำเอา
หน้าเหมือนคุณตาเลย
อืม
เอาหัวคุณตาเลยแก่ๆนะ คุณแก่ๆนะ
พอแล้วพอแล้วลูกเดี๋ยวอ้วก
อ่า
นี่
อยู่น้ำแท้
ยิ้มหน่อยสิจ้า
เออ กินข้าวแล้วบ
ยิ้มหน่อยสิจ้า
่
บ้า
ทำไมเบี้ยวปาก
นั่นน่าบี้วะ
สวัสดีครับ ตาเห็นหงคักแล้ว สวัสดีครับ เออ
น่าเออเออเออ
เออ บัวปากเลย สวัสดีครับ
ยิ้มหน่อยสิจ้า
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
อะมองกล้องเซ้ย
แม่สอนเนี่ยภาษาอีสานตอนเช้าเนี่ยเขาทักทายกันยังไง ภาษาอีสานเวลาเขาเจอกันเขาบอกจะมาจังไหน
สวัสดีค่ะ
ก็ธรรมดานี่แหละเห็นหน้ากัน
สวัสดีค่ะ
ถ้าเห็นหน้าก็กินข้าวและยัง
เออกินข้าวละบ่
กินข้าวเช้ากับหยัง ประมาณนี้แหละ
อืม
กินข้าวแล้วยัง กินข้าวกับอะไรครับ กินข้าวกับอะไร โอ้โอ
ที่เขาป้นที่เขาปนมา
กินข้าวกับปน ว่าเป็นเลย กินข้าวกับอะไรครับ วันนี้กินข้าวกับอะไรครับมังกร มังกรครับกินข้าวกับอะไร กินข้าวกับอะไรครับ สวัสดีย่าหน่อย สวัสดีย่าหน่อย
สวัสดีครับย่านาย
สวัสดีครับย่า วันนี้มังกรจะไม่ร้องจะนอนหลับดีไม่งอแง ใช่หรือเปล่า ฟังนี่
ฟังเราอยู่
กำลังเรียงเสียง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ เบิ่งมือนี่ตั้งก็คู่มือเลย
ตั้งจากไหนไหม มือนี้ตั้งจากไหนไหม
การสื่อสารกว่าเก่า
อืม
มองตาม ได้ไวกว่าเก่านะ
อืม
สวัสดีครับ
ไม่หลับไม่นอน
ไม่หลับไม่นอนคนละเวลา
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story ให้นั่งหรือให้ยืนดีไหม นั่งก็ได้เนาะ
แล้วแต่นั่งก็ได้
นะฮะ
หนูก็จะได้นั่งด้วย อันนี้คืออะไร
วันนี้มีของมาส่งนะฮะ ของน้องเมย์สั่งมาเป็นตัวช่วยสำหรับ พ่อแม่ ที่จะเลี้ยงลูกนะฮะ
เมย์รู้สึกว่าช่วงนี้เมย์เหมือนนักล่าสมบัตินะคะในดงมือสองญี่ปุ่น เมื่อวานนะเมย์กับพี่เด่งก็ไป ร้านมือสองญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ ไปดูพวกภาพวาดเนาะแบบภาพวาดเก่า
เดี๋ยวโชว์ในคลิปให้ดู
ๆทีนี้ว่าก็ไปเจอคนหนึ่งพี่ผู้ชายเขาก็เมย์กำลังดูตู้อยู่เนาะพี่ผู้ชายท่านหนึ่งก็เดินมาบอกว่า เนี่ย พี่น่ะซื้อของอ่ะโอ้แทบจะแบบทั้งบ้านอ่ะเป็นของมาจากขายของมือสองญี่ปุ่นเนี่ยแหละโกดังเนี้ย
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างแล้ว
ยกเว้นอย่างเดียว
ก็เลยบอกเมียว่ายกเว้นอย่างเดียวที่เธอไม่มีคุยกับเมีย คือผัวญี่ปุ่น
มือสอง
<laughs> ไม่เมย์ก็เลยคิดว่า พี่คนนั้นน่าจะเติมไปว่า มีอย่างเดียวที่ไม่มีคือผัวญี่ปุ่นมือสอง <laughs> อันนี้ก็แบบว่าคุยกันขำๆอะ
ร้านที่เมย์ไปช็อปมาร้านเนี่ย เป็นมีพี่คนหนึ่งนะแม่น้อง
แม่แม่น้องเต้าหู
เต้าหู้แนะนำมา
้ ว่าร้านเนี้ยดีคือเอาของดีมาขาย
แล้วก็ของเขาบอกว่า บางชิ้นน่ะ คือมันถูกแทบจะถูกจริงอ่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าร้านมือสองญี่ปุ่นนะคะบางทีเขาก็เอามาทุกหมวดหมู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องครัว จานชามคือทุกหมวดหมู่แต่ว่าเพจเนี้ยที่เมย์ไปเจอที่แม่น้องเต้าหู้แนะนำเนี่ยคือเป็นเพจที่ขายแต่ของเด็กมือสองจากญี่ปุ่นเท่านั้น
ใช่ใช่
ทีเนี้ยเขาก็จะไลฟ์สดขายทุกวันทุกวันเนาะ เมย์ก็จะไปนั่งดูไม่ซื้อก็จะไปนั่งดูเพราะว่าจะได้รู้ว่ายี่ห้ออะไรที่เขาฮิตยี่ห้ออะไรที่เขาว่าเฮ้ย อันเนี้ยยี่ห้อเนี้ยดี มันหลุดมาเขาก็จะคิดราคาสูงหน่อยแต่ก็ไม่ได้สูงมากอย่างเงี้ยเราก็จะแบบรู้แล้วว่าเออยี่ห้อนี้ดีถ้าล็อตต่อต่อไป เมย์ก็จะเล็งแล้วว่าเล็งยี่ห้อนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ย
เขาเหมือนเป็นร้านส่งยิ่งกว่าส่งนะพี่ว่านะเพราะโกดังเขาใหญ่มาก
ของเขาเข้าเกือบทุกวันเลยนะ
อันนี้คือเขาบอกว่าเขาจะเคลียร์ออกเพราะว่าจะมีของแบบว่า มีของเข้ามาใหม่ เขาก็จะเคลียร์โกดังเขาเรื่อย
ใช่ เขาคิดแค่ประมาณค่าส่งประมาณเนี้ยค่ะ บางทีนะบางจังหวะ
ๆให้ FC เดานะว่าของชิ้นเนี้ย ราคาเท่าไหร่แต่ว่าค่าส่งเนี่ยมีแล้ว50-60 บาท
เอ้าทำไมเขาส่งมาคันเดียว
พี่ว่าเขาส่งมาแบบว่า
ทีละอันเหรอ
ทีละอัน ดู
มัน ใช่คือจุดที่เมย์เลือกอันนี้มาคือเขาสามารถเลื่อนแบบนี้ได้แต่จริงๆอันนี้คือ เป็น โต๊ะกินข้าวนะคะ โต๊ะกินข้าว ที่มาจากโกดังญี่ปุ่นมือสอง
FC ไม่ต้องห่วงนะฮะอันนี้คือ เดี๋ยวเรา เอาไปล้างทั้งคันนะฮะล้างทั้งคัน
ยี่ห้อนี้ยี่ห้อดี
คอมบิ
ของคอมบิ นี่ตอนแรกเมย์ก็ไม่รู้นะว่าของเด็กอะยี่ห้ออะไรมันดีเนาะเมย์ก็ถามคุณแม่น้องเต้าหู้นะคะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ว่าส่วนมากเขาเล่นยี่ห้ออะไรกันบ้างเราจะได้รู้เนาะเวลาเราดูของเพราะอันนี้ก็ยี่ห้อคอมบินะคะ ตัวเนี้ยที่เมย์ CF มาก็คือมันเป็นโต๊ะทานข้าวที่มันสามารถ เอนได้แล้วก็ปรับเอนนอนได้เหมือนกันพี่หนิงต้องลองเอน
เห็นได้ ใช่
แต่เมย์เพิ่งเห็นว่าเบาะมันเปื้อนมากเลย เราต้องซื้อเบาะใหม่ไหมเบาะแยก
ต้องเอาเบาะใหม่มาใส่แทน ใช้แต่โครง
เพราะว่าตอนเมย์ดูไลฟ์สดอ่ะมันก็ไม่เห็นทุกส่วนนะคะ แต่ถามว่าราคาดีไหมก็คือ
อันนี้ดูเอา
ราคาดีมาก มันอาจจะซักออกก็ได้เนาะ
เราออกไงอันนี้ออก
เอาไว้ก่อนก็ได้เผื่อจะได้ ให้ลุงลุงป้าป้าดูว่า <laughs> ไปล่าสมบัติได้อะไรมา
ปึ๊บ
เอา
เดี๋ยวดูโครงก่อนนะ FC
เออมัน
นี่
เออแล้วก็พี่เหน่งเอาเอ็นขึ้น ได้ไหม เอาพร้อมกันหรือเปล่า อันนี้เปล่า ปุ่มนี้หรือเปล่า ใช่ไหม เดี๋ยวให้พ่อเหน่งคิดวิธีเอาขึ้นก่อนนะ <laughs> มันจะมีอีกแบบนึงนะคะที่เขาเอามาขายคือเป็นแบบโยกไฟฟ้า แต่ด้วยความที่ญี่ปุ่นน่ะถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ไฟฟ้ามาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยมันต้องใช้เครื่องแปลงไฟฟ้านะ ถ้าแบบนั้นเมย์ก็จะไม่เอาเพราะว่า
อือฮึ
<laughs> มันยุ่งยาก ต้องมาหาตัวแปลง อ๋อนี่ถ้าตั้งก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อนี่
เมย์สั่งไป2 อันนะคะเพราะว่ามี2 คน อ๋อ
นี่ก็ล็อกได้
เดี๋ยวพี่เน่งจะไปทำความสะอาดนะคะเขาเป็นพ่อบ้านแห่งชาติ ก็จะเอาไปแช่เดตตอลนะคะ
นี่มันจะโยกอย่างนี้ได้นี่
เออเมย์ซื้อเพราะว่ามันโยกได้
อันนี้มันถอดได้ พอได้แล้วเราก็ บางทีเราเอาแต่ เขาเรียกว่าเอาแต่โครงพลาสติกตัวนี้เอามาใช้ก็ได้ นี่เห็นไหม ข้อดีของคนของญี่ปุ่นเนี่ย
หันมาหน่อย
คือ เขาแบบว่ามัน
วัสดุเขาดี
วัสดุดีแล้วก็
ถึงว่ามันเก่ามันก็ไม่ได้กรอบง่ายนะคะทุกคน มังกรกับมิเกลจะโตด้วยของมือสองญี่ปุ่นนะคะ
นี่ FC ตอนนี้เราก็ไป ซักดูนี่ นี่ไหมนี่
เออใช่
น้องเขาจะนอน
มันคือตอนที่เขาเลื่อนนะคะเมย์ว่าเขามันมีการเลื่อนที่แบบ smooth ดี ก็เลยเอามา
smooth ดีมาก
ราคาเนี้ยซื้อมา450นะคะ
450
ใช่450ไปดูได้เลย เขาขายราคานี้จริงๆเพจที่ตัวบีดำหน้า
ค่า
B
ส่งก็
B B
70 บาทละอย่างน้อย
อืม
นี่ FC เนี่ยมันเลื่อนได้ บางทีให้น้องนั่งแล้วก็ กินนมใช่ไหม
มันมีตัวล็อกให้ด้วย
นี่มีตัวล็อกด้วย
อีกอันนึงอะสีขาวสวยสวยกว่านี้อยู่
นี่ อันนี้ล็อกได้ล็อกได้แล้วเห็นไหม FC นี่ล็อก
อืม โอเคเป็นยังไง
โอเคนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวของมือสองที่เราซื้อมาในราคาที่400 บาทแค่นั้นเองค่าส่งก็น่าจะประมาณ
ใช่
60-70 บาทแล้ว
60 บาทชิ้นแรก
ชิ้นแรกใช่ไหม
ใช่
อันนี้เราอ๋อเขาเลยส่งมาทีละชิ้น
อ๋อเออใช่
นี่เห็นไหม FC เนี่ย เห็นไหมครับเลื่อนได้ เลื่อนได้นะแล้วก็ ยกขึ้นได้นี่
โอ
ปั๊บ
้
นี่เห็นไหมครับยกขึ้นแล้วก็นี่ได้ อันนี้ก็ล็อกได้นะฮะ ล็อกได้นี่ล็อกได้แล้ว
อ่า เอ็นล่ะเอ็น
เอ็นได้
โอ้ พ่อเน่งเก่งมากเลยแป๊บเดียวก็เรียนรู้ฟังก์ชัน
แป๊บเดียวเรียนรู้ได้แล้ว
<laughs> ของเด็ก
นี่นะปั๊บนี่
นี่ แล้วก็
ให้น้องเขานอน
อ่ะโยกโยกโยก
โยกอ๋อโยกไงโยกปุ๊บ
โยก อ่า
นอนลูกนอนนี่ อันนี้ก็ต้องล็อกก่อน ล็อกคืนก่อน เห็นไหมครับ นี่
เออเขามันโยก
บางที
smooth มากเลยนะ
ยกสมมุติแล้วก็เอ โยกเยกเอ้ยถ้าปุ๊บแล้วก็
ถ้าเขาคอแข็งก็ค่อยๆเอาขึ้น
แล้วก็ค่อยเอาขึ้นตั้ง
ตอนนี้คืออาจจะต้องใช้แค่ระดับนี้ก่อนนะคะ
ปั๊บนี่เราก็เลื่อนมา
อืม
แล้วก็นมให้เขา
จริงๆมันเป็นที่นั่งสำหรับให้ลูกแบบเหมือนกับกินนมเสร็จแล้วเลอแล้วคิดว่ายังเลอไม่หมดก็ให้นั่งตรงนี้ได้นะ เขาจะได้ไม่สะอึกเวลาถ้าเราเอาเขานอนเร็วเกินไป
นี่ แล้วก็ให้นมเขากินตรงนี้
อืม
โอ้ยังใหม่อยู่เลย FC
อีกอันนึงสวยกว่านี้อีกพี่หนึ่ง
เนี่ยยังใหม่อยู่เลย
ยังไม่มา
มันโยกได้ด้วย อันนี้ก็วิธีทำความสะอาดของผมก็คือฉีดน้ำล้างแล้วก็ผสมน้ำเลือดตอนแล้วก็ราดนะ FC ราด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 แล้วก็เอาไปตากแดด
มันจะเปลืองอย่างเดียวคือเปลืองเดตตอเนี่ยแหละค่ะ <laughs> เวลาเราชอบของมือสองญี่ปุ่น
อันนี้400แต่เลือดตอนนี่ประมาณ100 กว่าบาท
<laughs>
ได้แล้วเรียบร้อย
โอเคค่ะ เดี๋ยวพ่อเหน่งทำความสะอาดเสร็จเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาให้มิเกลมังกร
อืม
ลองดูนะคะ ว่าเขาจะชอบไหม
แหลมเลยอ่ะแหลมเลยอะ ดีดีชอบชอบชอบ